คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยนะคะมื้อนี้แอดก็จะได้พา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขตัวเดียวนะคะสำหรับ เอฟ ซี ขอมาหลายนะคะสำหรับเลขตัวเดียวของแอดก้านะคะมี เอฟ ซี ขอเข้ามาเยอะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเข้านะคะ เดี๋ยวแอดจะพา เอฟ ซี เข้าไปสอบถามแอดก้านะคะ ว่ามื้อนี้จะได้แนวทางตัวใดมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องใหม่พารวยนะคะ ก็ลองมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีแอดกาจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ว่านมานบ่ล่ะ
น่าน่าจะมี เอฟ ซี ได้อยู่นะคะ
เออเมื่อวานนี้ได้ได้หนึ่งเจ็ดนะครับ ที่แอดบอกก็คือวิ่งสี่แต่สี่บ่มาเมื่อวานนี้มาหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดนี่อู้มามาหลายอยู่เจ็ดนี่ก็มามาหลายรอบนะเลขเจ็ดแต่ก็คือว่าล่ะเฮาเฮาไปเน้นเน้นสี่รูดสี่แต่ก็ถือว่าเขาเพราะว่าให้ไปหนึ่งเจ็ดสี่มันออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับก็เลขตัวเดียวก็ถือว่าบ่ลงทุนหลายนะครับผู้มักก็เอาไปจัดได้คันผู้ใดบ่มักก็เบิ่งพอเป็นแนวทางนะครับผมมื้อนี้นะครับมีตัวเด่นเลยก็คือสองตัวเดียววิ่งลูดสองนะครับมีสองตัวเดียว แล้วก็สามตัวเนี่ยจะเป็นหนึ่งสองห้าหนึ่งสองห้านะครับสองนี่อาจจะมาหลักสิบถ้ามาหลักสิบนี่อาจจะมาโอเคน่าน่าจะเข้าสามตัวได้หนึ่งสองห้านะครับมีแค่นี้นะท่านผู้ใดมาก็เอาไปลองไปจัดเบิ้งแนวทางเนาะแต่เมื่อวานนี่ก็ถือว่าโอเคนะก็ถือว่าเขาเลขเลขชุดเดียว ถ้าเขาสองตัวนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ยังได้อยู่นะครับถ้าดีกว่าเขาไปลงทุนหลายตัวนะคันมาก็ลองเอาไปจัดเบิ้งแต่มื้อนี้ก็ถือว่าชอบชอบนี่เลยก็คือสองห้านี่ล่ะสองห้านี่
เอาแอดกามักส่วนตัวเป็นซองหารมาจ้ะ
แม่นแม่นมักส่วนตัวนี้คือสองห้าถ้าตัวเดียวนี่ก็คือสองเนาะสองวิ่งสองรูดสองถ้าสามตัวก็เอาหนึ่งสองห้าแล้วใส่เอาเลย
อืมจ้ะ
มื้อนี้ วันจันทร์เนาะมื้อนี้วันจันทร์วันจันทร์ที่เจ็ดวันจันทร์ที่เจ็ดบ่อ่ะวันจันทร์ที่เจ็ดนะครับสิงหาคมลองเอาไปจัดเบิ่งเป็นแนวทางประจำวันเล่นได้เมิดมือไปได้เมิดมืออ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
สำหรับแนวทางของแอดการ์นะคะก็ได้ฟังแล้วนะคะแอดการ์ก็ว่า สามตัวนี่เป็นหนึ่งสองห้านะคะ แล้วก็สองตัวเป็นสองห้านะคะ เอฟ ซี ตัดเล่นอยู่ในสามตัวนะคะทำมากะพิจารณาเมืองนะคะ ทางช่องจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนมาคลิปนี้นะคะ แอร์ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆ มาฝาก เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ แอดขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า